อ่า ทุกคนวันนี้เรากำลังจะมาบอกแผนวันนี้ เรากำลังจะส่งส่งใครวะ ส่งเด็กๆ <laughs> ส่งเด็ก
จากแมนเชสเตอร์
เออนี่เป็นเพื่อนเราที่เราเพิ่งจะส่งวันที่แล้ว เสร็จแล้วเราจะพาพี่ซันด้วยพี่ซันคนเดิมใน อี พี นูนนูนนูนไปเที่ยว Botanical Garden แล้วก็จะไปพาดูแฟร์ที่ Meadows ก็คือมันมีช่วงนี้ มันคือแฟร์อะไรวะ ไม่ไม่รู้วะไม่รู้พิมก็ไม่รู้
เขาบอกมีแฟนหรืออะไรสักอย่าง
เออแต่ว่าพี่เนมเปิดรูปให้ดูคือดีมาก พี่เนมก็จะมาจอยเรา คือตอนนี้แพนงงมาก แล้วเราก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่เราเลยมาเปิด vlog <laughs> bye bye ไม่ใช่ยังยังยัง bye เด็กๆอือหือนาทีชีวิต เด็กๆ กลับบ้าน
แต่อย่างเงี้ย
น้อง <laughs> พี่ซันส่งลูกกลับลอนดอน
คุณพ่อ
ก็คือส่งไปแล้วสี่แล้วก็เดี๋ยวส่งอีกหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวที่ City Restaurant เป็นร้านแบบ local ปะวะ
เป็นร้าน local
เออ ก็ local อยู่
อืม
แล้วก็อร่อย <laughs> อร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
โอเค ตอนนี้เรามาที่ร้าน City Restaurant แล้ว ทุกคนลืมถ่ายอะแต่ว่าของพิมอร่อยมาก ของพี่ซันหมดแล้ว ของพี่พลอยหมดแล้ว เหลือแต่เชฟส์โอเค เราพาแขกรับเชิญพิเศษของเรามาเช็คอินนะคะ <laughs> ดีมาก งง งง ก็คือ ดีกว่าห้องทุกคนรวมกัน
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะเรียก Uber เพราะเราถอดใจการไปบัสเพราะมันไกลเกิน เพื่อที่จะไปที่ไหนคะ
Royal Botanical Garden ค่ะ
เออ อยู่มาจะปีแล้วยังไม่เคยไป ดอกไม้บานแล้ว นี่ก็คือสามแยกที่เรารัก ที่ที่เราคุ้นเคย เราไม่เคยถ่ายลง vlog เลย ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ขึ้น Uber นะคะ เป็น Skoda ลง Uber แล้วจ้า ต้องเดินต่อ ไม่ต้องเดินต่อเพราะมันถึงแล้ว เจ๋งว่ะ ทุกคนมันสวยแล้ว
ไปดูพร
ไหนอะเฮ้ยสวย สวยว่ะ
We get
บรรยากาศดีแบบดี
พูดเหมือนเคยมา
สวยแบบน้ำตาไหล เออ ตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ตอนนี้เหมือนกำลังจะโดนล่อไปฆ่า ดูข้างหน้า
นี่ก็คือฆาตกร ชายโฉด เอ้ยเอ้ยอีเดวินิ่งนิ่งนิ่งจริง สวยเกิน เราต้องขออภัยผู้ที่ติดตาม vlog นี้เพราะเราลืมถ่ายเยอะมาก ก็คือมันผ่านสิ่งที่สวยงามไปเยอะมากติดตามได้ใน ไอ จี นะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่าสวนนี้แบบเหมือนภาพวาดของโมเน่แบบมาก นี่คือแบบ Chinese Garden นี่คืออะไรไม่รู้แต่มันน่ารัก มีอะไรนะมาคีมันคือแบบเป็นทางเข้าอีกอันนึงที่น่าจะต้องเสียตังค์ แต่แค่ตรงนี้ก็เท่แล้ว
ขออนุญาตไป
โอเค เราสิ้นสุดกับกรอบที่ไหนวะ Botanical Garden เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารญี่ปุ่น โอเค เรากำลังไปที่ร้านอูมิแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านอูมิแล้ว แล้วก็มีแขกรับเชิญเพิ่ม ขออีกรอบ ขออีกรอบ
ไม่ต้องกินก็รู้ว่าอร่อยแล้ว
อืม คนมันมีเซนส์ ทุกคนอลังการงานสร้าง โอเค เรากำลังไปที่ Meadows แล้ว ทำไม ทำไม นั่นก็คือ food truck ที่มองไม่เห็น
เฮ้ยกลัวไปคิด
น่ารักกรุบ
ต่างๆ
นั่นไงอลันดัส ทุกคนเราโง่เรามาตอนมันปิด แต่ว่าเรากำลังจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งเผื่อมันไม่ปิด Finger cross <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนแบบเข้ามาข้างใน แบทแมนว่ะ
อลังการวะ
เก้าอี้หมุน เออ สองคนนั้นไปไหนแล้วแหละ เราจะเล่นรถบัมป์ก่อนที่จะเล่นชิงช้า ก่อนที่มันจะปิด มันจะปิดแล้ว โดนไปหกปอนด์ได้เหรียญมา โอเคเข้ามาแล้ว พี่เดมพี่สันใช่ปะโอเคเข้ามาแล้วก็คือแบบใส่อันนี้ ลูกลายเป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกครับแต่เร็วมากสนุกมากเลย
เออแต่เร็วเร็วเนาะเร็วเร็วกว่าปกติ วินเตอร์เต็มเลยทุกคนมันคือวินเตอร์
เป็นเป็นแบบ
ไฮ
นี่แค่เกือบเลยนะเรากินไม่ได้เท่าไหร่
ได้เลิกยามงามดีขึ้นกระเช้าอันนี้แล้ว เลิกไม่ดี เพราะว่าจริงๆมันแค่ไม่พระอาทิตย์จะไม่ตกอยู่เร็วนี้ก็เลยเออเล่นๆเลยมา บ๊ายบาย จงเสียแจ๊ด
โอ้โห ไม่แพงด้วย
คนแก่ ขึ้นมาแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยเอาจริงกูกลัวความสูงมาก
นี่คือวิวจากข้างบนจ้า มันไม่ balance เพราะพี่เนมอ้วน
ก็แย่แล้ว ว่าเรื่องไม่จริง
ทุกคนนี่มันหมุนขึ้นหรือมันค้างเกลียดตอนมันแบบ oscillate มากเลยแม่ง
อืม วิวอย่างปังค่ะ
เบียงเบียง
แล้วไอ้ทีมันเป็นแบบปิดปิดเออมันปิดปิด
สองคนนั้น เอ้ย น่ารักกรุบ
น้อยก้อนอะไรเนี่ย ก้อนเดิม
คอนเฟกเอาไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยเต้าเต้าคะ หนูลบกลับบ้านกับเจ้ เป็นไงบ้างจ๊ะ ดีปะคุ้มปะห้าปอนด์
สนุกสนุก สนุกดีครับ
คุ้มอยู่สามรอบ
It's a winner, winner. เดินเดินไปแล้วสวย
สวยว่ะ โอเค next station อลาดินของพี่ซันก็คืออลันดาสนั่นเอง
มันจะมีคน queue up ออกมา
เออ ใช่ปะอยากกิน Oreo milkshake
ไม่ได้กินนานแล้ว
ปกติพี่นนท์กินรสอะไร
ปกติเราชอบกินอะไรพิทาชิโออะไรอย่างเงี้ยวะจำไม่ได้
เออกะแหละ นึกว่าต้องแบบพืชพันธุ์ไม่ก็ซอเบตชัวร์
เออเออใช่
ใช่ปะ
ส่วนใหญ่ชอบกินซอเบต
เออ อันนั้นของเพม ได้มาแล้ว อันนั้นคืออะไร
อืม mint choc
โอเค ทุกคนได้แล้ว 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 โอเค ถ่ายรูปกัน ทุกคนเราคงต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ เพราะสภาพคือไม่ได้แล้วปากซีดมาก แล้วก็อยู่หอพิมพ์กันอยู่กับพี่ๆ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดู ไม่มีสาระเลย